ຕາມສະບາຍເດີ້ ມື້ນີ້ເອື້ອຍລ້ຽງ ກິນໄດ້ເຕັມທີ່ <laughs> ມື້ມື້ນີ້ເອື້ອຍເປັນເຈົ້າພາບເດີ້ ເອົາເຕັມທີ່ໂລດ
เด้อแม่
ໂອ້ ໂຕະນີ້ມີແຕ່ຜູ້ສາວເດ້ນີ້ນະ ໂສດເບິດໂຕະເລີຍນີ້ນະ ໂອ້ ສາວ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 
Post office.
ໂອ
โอ
Ah, then we
้
้
reserve it, reserve. And then after that we change, change to the
To the hotel.
hotel.
อ่า
Yeah.
เป็น hotel เด้อพี่น้องเด้อ
Ah, very beautiful hotel, really.
แต่เป็นตึกเก่าแก่
Ah, uh, the European style.
อ่า
Yeah, yeah.
เดี๋ยวนี้เป็นตึกเก่าแก่ของของอ่าตะกี้บัดนี้ก็จะมา convert มาเป็น hotel
แม่นตะกี้มันเป็นอนุสาวรีย์
Oh, so this is our hotel, all right?
อ่า โอเคเนาะ
Fullerton Hotel. You can see this one, what is the E R P? Uh-huh. You can see this one? Oh, yeah, yeah, yeah.
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
This
เราก็จะได้อ่าสำหรับทริปนี้สำหรับทริปมองนี้นะ
เอ้เนาะพี่น้องเนาะ แม่นการเบิ่งอะนาสิงโตเนาะก็จบลงเพียงเท่านี้ ตอนนี้เราจะไปกินข้าวแล้วเราก็จะไปอีกบ่อนหนึ่งอีกไปบ่อนช้อปปิ้ง
แม่น อ่าติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ
เขาเจ้า เขาเจ้าจะพาเราไปเบิ่งอะนาห้านเพชร
โอ้ฮันเป็นโอเคโอเคอ่าสำหรับมอง
เขาจะพาไปเบิ่งโรงงานผลิตเพชรว่าซั่น
มองเที่ยวเที่ยวนี่ก็มีแต่เที่ยวที่งามๆเนาะ
แม่นแม่นมาถ่ายรูปมาเบิ่งอะนาตึกแฝด
แม่น
มาเบิ่งตึกแฝดแล้วก็มาเบิ่งสิงโตพ่นน้ำเนาะตอนนี้เราก็ท่ารถมารับเนาะ
แม่นแม่น แล้วก็มีแนวซื้อของ souvenir ไปฝากพี่ฝากน้องฝากหมู่ฝากคู่โอเคเนาะ
โอเค อ่า เจอกันคลิปต่อไปเด้
บ๊ายบายนี่ก็รถบัสเข้ามาแล้วเด้ออ่าไปไปไปขึ้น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 รถบัสไปเบิ่งเพชรเบิ่งพลอยต่อบัดนี้
อ
Enough enough โอเค
ย่างตาม
去那个
ย่าง
是不是去那个呃
อยู่มาเลเซียใส่เงินอันอันนั้นก็ได้หวังเงินเหรียญก็ได้หวัง
โดยได้เจ้าได้มาเลเอาดอลลาร์แลกเป็นเงินมาเลเซียเด้อเป็นเงินริงกีสบายดี
สบายดีสบายดี Next Travel เด้อ
Next Travel เด้
Next Travel เด
อ้
อท่องเที่ยว
เย
Next Travel
้ท่องเที่ยว Next Travel เด้อเป็นจังไดเนาะเป็นจังไดเนาะเมื่อยบ่เมื่อยบ่
มีแฮง น้องไปสิไปสาย
จังได๋เยก่อนสิไปละลายซับเงินดอลลาร์สิงคโปร์เด้อเจ้า ไปละลายซับเนาะอากาศดีบ่มื้อนี้ <laughs> อ่านอกจากกล้องจาก ยู เอส เอ เด้อนี่เด้อเพิ่นให้มาถ่ายเด้ออ่าเพิ่นจะไปลง YouTube ได้นี่นะเออ เราจะดังด้วยกัน เอาบรรยากาศภายในรถมาตอนนี้เนาะบรรยากาศภายในรถ โอ้ ลูกค้าหลายเด้อลูกค้าหลายเด้อ
ค่ะหลายโอเคขอบใจ
โดยโดยขอบใจ
Uh, then that one we some we believe that will bring us luck, luck. Okay. Ah, okay. So right now we go to diamond shop first. After diamond shop, we will go to oil shop. The oil is a product of Singapore. Okay, product of Singapore.
ซื้อน้ำจากมาเลเซียมาใช้จนฮอดปี สองพันหกสิบพุ่นแหละเนาะเจ้าเนาะมาเลเซียจะหยุดขายน้ำในสิงคโปร์อ่าเนาะปัจจุบันนี้สิงคโปร์เขารีไซเคิลน้ำเนาะเจ้าเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่าน้ำซักเครื่องซักของเนาะเจ้าเนาะน้ำอย่างก็แล้วแต่เนาะเจ้าเนาะเอามารีไซเคิลให้เขาได้กินได้ใช้ใหม่คือเก่าเนาะอ่าเอาไปเฮ็ดบุงเฮ็ดเบียร์ก็ได้เนาะเจ้าเนาะอยู่นี่เนาะอ่าตัวนั้นเป็นตึกมารีนาเบย์แซนจะเห็นบอสูงๆที่ลูกค้าขายมาเป็นโรงแรมเด้อเจ้าเด้อโรงแรมมีโรงหนังโรงละครอยู่ในหันเนาะเจ้าเนาะคาสิโนบุฟเฟ่นานาชาติครบเสร็จหมดทุกอย่างเนาะคืนหนึ่งประมาณหกร้อยดอลลาร์นี่แหละเจ้าอย่างต่ำ
โอ้
อ่าท่านใดจะมาพักนะเจ้าเนาะบอกคนล่วงหน้า
อันที่มีเหืออยู่อันเด้อมันก็จะบอกถึงมารีนาเบย์แซน
เนาะอ่าเนาะเป็นโรงแรมเนาะเจ้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นใจกลางเมืองเลย อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือเนาะเจ้าเนาะของสิงคโปร์เนาะเจ้าเนาะเนาะเจ้าเนาะในเมื่อก่อนประเทศเพิ่นเอิ้นว่าชื่อว่า
อันนี้เป็นอพอร์ตอพาร์ตเมนต์เด้อตัวนี้เด้อ
สิงหปุระ
อพาร์ตเมนต์ตึกสูง
อ่า ในตั้งแต่สมัยเจ้าอ่าอ่าอย่างเกาะศิริไซเพื่อเจ้าเนาะศตวรรษที่สิบเอ็ดพุ่นแหละเนาะอ่าเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยมาตั้งตัวนี้ออกมาอ่าเรางามงาม
ขี่นี่แหละ
แม่นปะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเฮาไปขี่
ทางในเนาะเจ้าเนาะให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกัน
เออเขาจะไปขี่นี่แหละ
ได้ขี่หมดนี่นะ
อ่าตัวนี้มันเกาะเซนโตซาเจ้าเนาะเจ้าเนาะตัวนี้มันเกาะเซนโตซาตัวนี้จะเป็นกระเซ้าเนาะขี่ไปที่เกาะเซนโตซา
ขี่สลิง ได้ขี่สลิง
Mount Faber.
อ๋อ
อ่ามาเฟเบอร์เจ้า
Ah, from Mount Faber can take the cable car to Sentosa.
อ่าแม่เนาะเซนโตซาเนาะเจ้าเนาะตัวนี้แม่นเฮาจะขี่กระเซ้าขึ้นไปเกาะเซนโตซาบ่อนที่เฮาจะไปยูนิเวอร์แซลหันเนาะ
อ๋อโอเค โอเคเฮาก็มาฮอดฮ้านเพชรเนาะแต่ว่าเฮา
อันนี้มันเป็นโรงงานผลิตเพชร
เอ่อ
เป็นอานา Diamond Factory แต่ว่าเนาะพี่น้อง โอ้ยเสียดายเด้เฮาถ่ายรูปบ่ได้เนาะอ่ะสิเบิ่งเพื่อเด้อ
แม่น <laughs> นี่เด้อเป็นโรงงานผลิตเพชรเด้อ Diamond Industry แต่ว่าเฮาบ่สามารถที่พาทุกคนเมืองข้างนอกได้ อันนี้ตัวอย่าง <laughs> น้อง
ชาโรด
เป็น building เก่า
เนาะ อ่าถนนออชาโรดเจ้าเนาะ
กกไม้เด้
อ่า
เฟด
เพิ่นบ่ได้รณรงค์ให้คนขี่หลายเนาะเจ้าเนาะ
อ่ะ โอเค โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดชั่วโมงกินข้าวแล้ว มาร้านอาหารกินข้าวเที่ยง
อันนี้เป็นห้านอาหารที่มีชื่อเสียงอยู่ในสิงคโปร์เด้อ มันจะเป็นห้านนานา
บุฟเฟ่
เป็นบุฟเฟ่ต์ซี้นจุ่ม
อ่า
เป็น hot pot
ฮอตพอตนะฮะเจียว
yeah บุฟเฟ่ hot pot
เจียวเฮาปรุงเอาได้เพิ่นว่า
แม่นกินบ่เบิดถือใหม่เด้อเพิ่นว่า
แน่อย่ากินต้องกินพอเพียง กินกินหลายก็ได้แต่ว่าให้แต่ให้มันเบิด
กินแบบพอดี
มองแถวนี้มันมองสูบยาอ่ามองสเกิร์
โอ้ the square.
อันนี้ก็เป็น Center Point เป็นอันน่ะ shopping mall ของเขาเจ้า Center Point
เป็นศูนย์รวม
สุดว่าปะอ่าเข้าไปเข้าไปทางไหน Food Street
เป็น Centre Point เป็นศูนย์อาหาร
สูตรอาหารวะอ่าหาก็ขึ้นกันไดแม่นเบิดแต่ลูกอ่ามานำกันเบิดแถวนั้นลูกทัวร์
ผู้ร่วมชะตากรรมนำกัน
โอ้หลายหลายมื้อเติบนึงแหมกำลังขึ้นมากำลังหิวข้าวกำลังหิวข้าวโอ้นี่ขึ้นกันได้อีกอ่าใกล้ละใกล้ละเอาใกล้สิมองมุดหมายอ่าทหารทหารนี่ก็สมาลีต้องเดินด้วยท้องวะ
ทหารกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
อ๋อ โอเคนี่นี่นี่มันมันเป็นร้านอาหารแถว
โกโรโกโรมันโกโรโกโร
โกโรโกโรเหรอแถวนี้พวกนี้อิ่มไปแล้วนี่
ลูกทัวร์นี่มันลงอยู่เบิดปะเนี่ย
อ่า แม่นแม่นแม่นโกโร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 ร้านอาหาร
Okay, so there is a toilet, washroom. Go in front, right hand side, there's a washroom.
เบิ่งอ่าห้องน้ำอยู่นี่เฮาบ่ได้อันน่ะบ่ได้สไลด์นะเอามือสิออกไปละเห็นบ่อันนี้ก็เป็นร้านญี่ปุ่นเด้อนี่
อ่านั่งนั่งข้างหลังเดี๋ยวบอกกับครอบครัว
โต๊ะโต๊ะหนึ่งจะคน
บ๊ายบายอ่าเอานี่บัก
โต๊ะหนึ่งได้จะคน
อ่าตัวนี้เป็นครอบครัวแปดแล้วจ้ะแปดแล้วโดย
อ๋อหานั่งนี่
นี่นั่งอยู่หรอ
เออนั่งแจนี่ก็ได้ไปหาจะไปเบิ่ง
นี่สาวดำ
ถ้าทำแจนั่นเอง
สาวดำเป้าซุก
ไปสาวแจนี่วะ
Yeah. สองสามสี่สองสามสี่
นี่
yeah.
โอ้เป็นสุด
เอาไอ้คนนั่งดีกว่าเขาบอกไม่ต้องไปนั่ง
เอ่อจำพวกนี้อาหารสุกแล้วทุกคนดูสุกคนเอาคนเอาคนเอาป้านั่นก่อนละกินซีนซีนเดียวเอาเจียวไปแล้วเดี๋ยวพวกผักจำพวกโอ้ผักมีแต่ผักแถวนี้ลูกชิ้น สิ้นเสีย ลูกชิ้นอ่าเอาไปทดลองเพื่อนหน่อย
อืมอันสองอันลิ้นได้หลายอัน
พวกซีนซีนมาแล้วซีนมาใหม่เอาเลยลงไปเลยคนทำเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มหิวแล้วหิวแล้ว
เลิก
อ่าปลานี่ก็โอ้กินมีไปแล้ว
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อ่าเอาเอาก็จะเริ่มแล้วบัดนี้
เด้อ
โอเค
ถ้วยสุกมีแต่
ฮะ
ถ้วยสุก
ตัวสุดยังไม่เห็นอ่ะอ่ะซีนจุ่มซีนจุ่ม
เออเอา
เอาละเอาละเอา
ทุกคนได้
บ่นี่ยังว่างเด้อ
ได้มันจะถูกคน
นี่นี่นี่
สุกแล้วมันแข็ง
แจกแจกถ้วยสองถ้วยอยู่คุณสองถ้วยอยู่นี่
โอ้ ถ้วยอ่ะถ้วยถ้วยสุก
นี่กดลวงลวงแล้ว
ทางนี้หิวข้าวแห้งคือผักป่นไว้ <laughs> อัดไว้ก่อน
ຂອງຫວານໄປນຳ
ยังบ่อันแห้ง
ຕອນມັນໃສ່ນ້ຳຕານອັນນັ້ນ caramel
เอาเอาเดี๋ยวนี้กำลังลงมือ
บ่ผักป่นอันขัวมันชื่อมันหิวข้าวแห้ง
กินความฮ้อนฟ้อนความเมาเด้อ
แม่นแม่นแม่น
ตอนนี้หิวหิวหิว
หิวหิวไปก็หิวหิวเบิ่ง สิ่งจุ่ม
เจ้า
ทั่วเขาจะเทคแค่ดีเนาะ
อ่าฮะ
มีแต่อาหารดีๆเลยนี่ อ่าอ่าเอาพอ
ตัวกระเจ้ามันจะอาหารแซ่บเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ไข่
เอาลองอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง ซีนหนักซีน
ຈະຈະມາກິນເຂົ້າເປັນຫຍັງອັນພໍເງິນນັ້ນແມ່ນບໍ່
นี่แม่น
ຈະ ມາກິນເຂົ້າໃສ່ນີ້ລະ
กินข้าวกับ hotel ตอนคนจ่าย
แม่น แม่น
ຂາຍແລ້ວ
จ่ายเงินเขาละ
แม่นแม่น มากับทัวร์นี่คุ้มค่าเด้อพี่น้องเด้อ คันมาผู้เดียวนี่โอ้ยลงทุนหนัก
<laughs> ເບິດຫຼາຍກ່ອນຕົວ
<laughs> เออเบิดหลายกว่าเด้อ
คนไหนก็บ่ฟ้องเงินเขา
คุ้มค่า อืม
มากับพวกนี้ได้กำไรดี
อืม น้ำซุปก็จะเป็นไง
นะ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่อืม <laughs> สาวดำเต็มเลยนะ
โอเคอยู่
โอเคอยู่
อยากเผ็ดหน่อยนึง
อ๋อ
นี่อันบ่เผ็ดเป็นซุปสีขาว
แม่นเอาเด้อ
เออซุปสีขาวตัวนี้อันบ่เผ็ดตัวนี้อันต้มยำ
เอาสีขาวเลยเจ้าเด้อ โอ้สมพอ
มามาเด้อมาเด้อมาเด้อกินอยู่ มาเลเซียเอ่อสิงคโปร์
สิงคโปร์
ซิงจุ่มซิงจุ่มแซ่บหลาย อืมแซ่บแซ่บ
ดินเนอร์ lunch time
lunch
โอเคละ
ตอนเที่ยง
อ้าวได้ฮาบาดีได้ดิ
อืม บอกไปเด้อ อันนี้นี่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 
ทางเนาะ
เบิ่งย่อยตุ๊บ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 อืม
เด้อ
ເສຍດາຍ ເງິນຕົວ ແບບນີ້
ตุ๊บตุ๊บ
นี่ enjoy ทุกคนเด้อชีวิตอะไรก็ได้มีความสุขเด้อ
เช่นเดียวกันเด้อ
แล้วฮักแพงกันเด้อเด้อมามามาเจอกัน
ไปเฮานักตอนเด้อลูกซีนบัดนี้ บ่ค่อยกินผักพอเลย
สบายดีสบายดี เบิ่งผู้สาวโตนี่นะแซ่บบ่
จนหมด
อืม
มาถ่ายตอนหมด เอาไปเด้อ
ท้ายตอนเบิดเนาะ
บอก พาไปอเมริกาเด้อ
คลิปนี้สิออกไปทั่วโลกเด้อเพราะว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์
อ่า
Ounnie Texas เด้อ
สิได้เป็นสิได้เป็นนั่นน่ะเป็นหยังก็
เป็น เอฟ ซี เด้อ
เป็น เอฟซี
อย่าลืมกด Subscribe เด้อ อืมเบิ่ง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 โอ้ย ติดใจผู้บ่าวโตนี่นะ
นี่บอกซอกตู้พ่อเด้อเด้อ
เออ
กินฮอดตู้จะได้ตู้พ่อแล้ว
พ่อจะได้พาอันมีอันโปรแกรมไปเที่ยวดิ
โอ้แม่
จะได้ไปไปอเมริกาแล้ว
ได้ นางลูกพูดแล้วบอกว่าเจ๊ง
แม่แม่แม่ว่าอยากได้ตู้พอว่าซั่นอยากเอาสายฝอพุ่นได้นี่นะอืมอ่าสองสาวนี่เด้สองสาวนี่มาแต่ใส่น้อยนี่น่ะ
มาแต่นครหลวง
มาแต่นครหลวงบ่สองไอ้บ่าวนี่ในนครหลวงคือกันวันนี้น่ะ
มาแต่แข่ง Vientiane
โอ้มาแต่แข่ง Vientiane ที่นี่เด้
นั่นแหละแข่ง Vientiane
โอ้มานำกันท่องเที่ยวโอ้สงสัยทริปนี้มาซอกหาครูอยู่แถวนี้กับจ้าเนี่ย
ต้องหาคู่
ตามสบายเด้อมื้อนี้เอื้อยเลี้ยง
โดย
กินได้เต็มที่มื้อมื้อนี้เอื้อยเป็นเจ้าภาพเด้อเอาเต็มที่เลย
เด้อแม่เลย
โอ้โต๊ะนี้มีแต่ผู้สาวด้วยนี่นะโสดเบิดโต๊ะเลยนี่นะ
สาวสาว
โอ้สาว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 
สาวเรือน้อยก็สาวเรือหลาย
สนสนใจเลือกเอาเด้อสาวสาว
รสรสชาติอยู่นี่คือกันกับบ้านเฮาบอก
เอาแบบเอาแบบเอาแบบทองเอา
ได้ถ่ายเครื่องบินขึ้นมา
กินอีนิ่มเด้อจังมาเอื้อยสิพาไปยาง
ไปยัง
ไปเรียกอินเถอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปขี่กระตา
อากาศเป็นอย่างต่างกันเลย
อ่าวัยรุ่นโตนี่วัยรุ่นโตนี่แซ่บบ่แซ่บบ่วัยรุ่นโตนี่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
หลายอย่าลืมมาเที่ยวเด้อ
แซ่บหลายแซ่บ
น่ารักกันไหม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
เพราะเสียดาย
ออกออกจากนี้แล้วเขาสิไปมาเลเซียเนาะ
แม่เจ้า
โอ้แซ่บหลายแซ่บหลายสบายดีสบายดีผู้สาวตัวนี้เป็นแนวใดแซ่บบ่แซ่บบ่เฮ้ยผู้สาวน้อยนี่เด้
ใจเด้อเทียงนี้
ตามสบายเด้อมื้อนี้เลี้ยงมื้อนี้เป็นเจ้าภาพ
ใส่ได้เลี้ยงเจ้าภาพเด้อเขาน้ำสู่
กินแล้วเราสิพาไปย่างเด้อ
เขาส่วนพุทธศาสตร์กะปีวะ
อันอันนั้นต้องถามมันหัวหน้าทัวร์
คิดว่าคนที่ใจดี
วันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับ Next Travel ที่เขาเจ้า take care เฮา
พี่น้องบริษัทท่องเที่ยว Next Travel เฮาเด้อพี่น้องใกล้กับใจดีพามากินอาหารแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะถือว่าสองมื้อผ่านไป
เมื่อวานตอนแลงพาไปกินอาหารจีน
แม่นอาหาร
แปดคอร์ส
เออแปดอย่าง
แปดอย่าง
มื้อนี้พามากิน
เดี๋ยวก่อน
บุฟเฟ่ต์
เดี๋ยวก่อนแล้วก็ไป hotel hotel กับ สี่จุดเจ็ด star ที่เขาเจ้าอ่า rating แล้วก็
ไปนอนมันกินหรูอยู่สบาย
แม่นแม่นแม่นสะอาดดี
สะอาดเนาะบริการดี
ตอน แม่นตอนเช้าอาหารเช้าเพิ่นก็กินอ่าอาหาร breakfast อยู่ hotel
แม่นแม่นแม่น
แล้วก็ไปเที่ยวเนาะ
อ่าฮะ
เที่ยวแล้วก็
เออเพิ่นพาไปเที่ยวเนาะพาไปห้างนานาขายบริษัทบ่แม่นโรงงานผลิตเพชรเนาะ
อ่า
แล้วก็ไปเที่ยวอันนาไปโรงงานนานาผลิตน้ำมันนวดเส้น
อ่าโอเค
หลังจากนั้นก็พามากินนานาบุฟเฟ่บุฟเฟ่ซีนจุ่มเนาะ
แม่นแม่นชิ้นจุ่มแซ่บ
แซ่บแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลายแล้วหลังจากนี้เราก็จะไปเที่ยวไปขี่กระต่ายเนาะขี่กระเช้าไฟฟ้าบัดแล้วเราจะอ่ามารีวิวให้เบิ่งเนาะว่าเป็นแนวใดฮะแต่ว่าสำหรับสองมื้อที่ผ่านมาถือว่าเพิ่นพาเรากินหรูอยู่สบายเนาะ
ๆแม่น สุดยอด อ่า
โอเค
ขอบใจเด้อ Next Travel
แม่นแม่นแม่นเนาะ
เฮาสิปิดคลิปไว้เท่านี้เด้อ
โอเคเอาพบกันใหม่เด้อคลิปต่อไปก็จะไปขี่กระต่ายเนาะถ้าไปเบิ่งว่าขี่กระต่ายเป็นแนวใด
โอเคโอเคเท่านี้เด้อบ๊ายบาย